สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับอังคาร ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสาม ครับตีห้า ห้าสิบหกนาทีครับ อ่านหนังสือพิมพ์มติชนกันนะครับขอบคุณมติชนครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย ชี้ใจถึงเข้มแข็งสัปดาห์หน้ารู้บิ๊กตู่ได้ขุนคลังนะครับย้ำปรับ หนึ่งเก้าอี้ปัดสามคนดังย้ำมีรัฐบาลแห่งชาติเพื่อไทยเลือกหัวหน้าหนึ่งตุลาคมนี้แก้โลโก้ลบเหลี่ยม มีหัวชวนชี้ยติแก้รัฐธรรมนูญอยู่นะครับบิ๊กตู่แย้ม สัปดาห์หน้าได้ฤกษ์เปิดชื่อขุนคลังไม่มีชื่อประสงค์ อาคมไกรฤทธิ์นั่งเก้าอี้บ่น ไม่มีใครสมัครใจยันกระทรวงปรับ กระทรวงเดียวไม่สลับตำแหน่ง อันนี้เป็นภาพทวงหมุดครับทวงหมุดตัวแทนนักศึกษากลุ่มประชาคมศิลปากรเพื่อประชาธิปไตยมหาวิทยาลัยศิลปากร ยื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมศิลปากรเรียกร้องให้ตามหาหมุดคณะราษฎรและพิทักษ์อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญที่หน้า อาคารกรมศิลปากรเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพโลโก้ใหม่เพื่อไทยครับ โลโก้ใหม่เพื่อไทยนะฮะ นายชูศักดิ์ ศิรินิลรักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโชว์โลโก้พรรคเพื่อไทยแบบใหม่โดยตัวอักษรเพื่อไทยเป็นแบบมีหัวภายหลังการประชุม รักษาการคณะกรรมการบริหารพรรคที่พรรคเพื่อไทยฮะ จิบกาแฟนิดหนึ่งนี่ท่านชูศักดิ์ ศิรินิลแล้วก็ท่านอนุดิษฐ์ นาครทรรพนะครับ อดีตเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะฮะ เอ เอส ว่าไง เอ เอส นางสาวบัวปานบัวบุญปานกรรมการ ผู้จัดการมติชนนะครับและนายฐากุลบุญปานรองประธานมติชนร่วมแสดงความยินดีเปิดตัวสามสิบปี เอ เอส ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาสื่อแรกของนายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ ประธานเจ้าที่ เอ เอส โอ้โห ต้องต้องต้องซื้อแล้วผมต้องรีบซื้อมาแล้วผมก็อยากรู้นะครับ หมายถึงว่าคุณสมชัยทำงานสามสิบปีผมจำได้ โอ้ใช่ น่าจะสามสิบปี คุณแม่ผมซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกปีสามสาม ก็สามสิบปีนะ สามสิบปี เอ เอส โอ้โหตอนนั้นใครมีมือถือเท่มากนะฮะ ตอนนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วสามสิบปี เปิดประเทศรับต่างชาตินักท่องเที่ยวธุรกิจนะครับปิดจ็อบเอ็กซ์โปแห่สมัครนักแสน โครงการคนละครึ่งแจก สามพัน บาทสิบล้านคนครับ เป้าหมายกระตุ้น การบริโภคในประเทศเสนอครม.วันที่ยี่สิบเก้านี่ครับ ให้ลงทะเบียนนะครับ แจกแจกแจก สั่งปิดพื้นที่ ม็อบสิบสี่ตุลาปิตุลารัฐบาลไม่อ่อนแอ เช้าอีกนักเรียนเลวทวีตข้อความและภาพ นักเรียนม สามถูกโรงเรียนชื่อดังสามโคกลูกนั่งร้อยครั้งได้รับบาดเจ็บเดินไม่ได้สองเดือนแพทย์วินิจฉัยเอ็นอักเสบ ผู้ปกครองเข้าแจ้งความที่อำเภอสามโคก กันยายนครับ ยี่สิบแปด กันยายนเมื่อวาน เมื่อวานก็ยืดพรกฉุกเฉินอีกตามผลนะครับ สบคอนุมัติจัดตีแบดนานาชาติ ด้านนี้ครับ สูตรใหม่รัฐบาลรัฐบาลแห่งชาติติดชาติ ข่าวโนมิอึอีกครั้ง โอเคไปดูหน้าสองนะครับ จัดทัพเพื่อไทย จัดทัพเพื่อไทยเป็น เป็นบทบรรณาธิการนะครับนายสมพงษ์ อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยออกจากตำแหน่งเพื่อให้กรรมการบริหาร ชุดปัจจุบันสิ้นสภาพจัดทัพปรับตำแหน่งต่างๆในพรรคนายชูศักดิ์ ศิรินิลรองหัวหน้าพรรคจะทำการรักษาการแทนจากนั้นวันที่แปดกันยายนจะประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค ชุดรักษาการเพื่อกำหนดวันประชุมใหญ่ เพื่อคณะเลือกตั้ง กรรมการบริหารชุดใหม่มาดูได้ มาดูด้านล่างตรงนี้ครับมีกระแสข่าวว่า ระบุว่าคุณหญิงพจมาน นวเพชรพยานนายทักษิณชินวัตรจะเป็นผู้กำหนดการ ยกเครื่องพรรคครั้งนี้ซึ่งจะต้องตามว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรหรือไม่ คาดหมายว่าการปรับเปลี่ยนที่จะเกิดขึ้นบทบาทของคุณหญิงสุดารัตน์และกรรมการ ยุทธศาสตร์เพื่อไทยจะลดลงบทบาท นำพรรคจะเป็นของ หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคและตำแหน่งบริหารต่างๆ ตามระบบของพรรคการเมืองทั่วไป ตำแหน่งหัวหน้าพรรคคาดว่าจะเป็นนายสมพงษ์ส่วนเลขาธิการจะประสานจากกลุ่มทุกกลุ่ม สถานการณ์การเมืองหลังการเลือกตั้งปี สองห้าหกสอง ที่เปลี่ยนแปลงไปมากการทำงานรัฐบาลเรียกร้องให้เกิดการตรวจสอบมากขึ้นเกิดจากการเผชิญหน้าระหว่างฝ่ายที่ได้ประโยชน์จากการเมืองปัจจุบันที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบและฝ่ายประชาธิปไตยเรียกร้อง แก้ไขหรือยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะมีการเลือกตั้งผู้ว่า ผู้ว่าท้องถิ่นนะปลายปีหกสามและต้นหกสี่ และอื่นนะครับการจัดทัพเพื่อไทยเพื่อทำให้เพื่อไทยมีความคล่องตัวชัดเจนเป็นบทบาทที่พึ่งสมกับประชาชนคาดหวังหรือไม่เป็นสิ่งที่ทุกคนจับตามอง อันนี้ก็เป็นศักดิ์ศรีของสภา นานาทัศนะแก้ไขรัฐธรรมนูญม็อบรัฐบาลจริงใจหรือรัฐสภาคือทางออกครับ อันนี้การ์ตูนการ์ตูนดูการ์ตูน การ์ตูนอรุณอรุณวัชรสวัสดิ์ครับฉบับประชาชนสว แล้วก็ยื่นเลื่อยให้ฮะ ยื่นเลื่อยให้ มองข้ามการเมือง มองข้ามรัฐบาลแห่งชาติไปถึงเดือนตุลาคมอ่านด้านต้นและอ่านด้านปลายนะครับ นับแตกเปิดปรากฏการณ์นะแฟลชม็อบตะโกนเสียงออกไปสิบเก้ากันยายนเกินหน้าราษฎร คำถามคือรัฐบาลปล่อยข่าว รัฐบาล รวมพลังสร้างชาติไม่ได้มาจากคุณหญิง มีได้มาจากเพื่อไทยนะครับหากแต่ดูเป็นการปล่อยข่าวลือให้หลุดสามารถจับได้ว่ารากฐานแท้จริง รัฐบาลรวมพลังสร้างชาติ เป็นปฏิบัติการ ไอ โอ ไม่ว่าจะเป็นดอกเตอร์สานุสิทธิ์เปรตกู้ ไม่ว่าอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคง ยิ่งขยายรายละเอียดตามมาไม่ว่าจะเป็นผ่านสื่อเก่าสื่อใหม่ เครือข่ายในสื่อพลังประชารัฐ ปีกนี้กระแสที่กระพือไม่ใช่เพื่อเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นนายสมพงษ์ อมรวิวัฒน์ ไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงสุดารัตน์ล้วนปิดปากเงียบไม่มีร่องรอย เจตนานะครับ มาดูตรงนี้ดีกว่า สรุปท้ายเลย นี่เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อให้เป็นพื้นฐานในความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเพื่อให้โครงสร้างใหม่ ในการเปลี่ยนแปลงระดับปัจเจกไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคล ตัวอย่างที่เห็นได้ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวฟื้น หก ตุลาคม สองพันสิบเก้า รวมไปถึงการนัดหมายวันที่ สิบสี่ ตุลาคม จะเป็นคำตอบการคิดใหม่ทำใหม่ในทางการเมือง อันนี้เลขาสบคคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ คนใหม่ ทศรอัธนิธิพันธ์นะครับ อัธนิธิพันธ์ ปิดสภาเพื่อไทยได้เวลาล้างไพ่ในสมพงษ์ อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคขอลาออก ทำให้กรรมการบริหารพรรคต้องพ้นจากตำแหน่งนายชูศักดิ์ ศิรินิลรักษาการหัวหน้าพรรค ก่อนนายสมพงษ์จะลาออกคุณหญิงสุดารัตน์ได้โพสต์ข้อความแจ้งยื่นลาออกจากประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และตามกระแสด้วยทีมยุทธศาสตร์ ทยอยขายกองเท่ากับว่าเพื่อไทยถึงเวลาปรับเปลี่ยนตัวผู้บริหาร อะไรอันนี้บิ๊กจิ๋ว บิ๊กจิ๋วแต่งชุดทหารทำไม บิ๊กจิ๋วเยี่ยมผบ.ทบ.ก่อนเกษียณ ยี่สิบแปด กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานพลเอกประยุทธ์เอ้ยพลเอกชวลิตยงใจยุทธ อดีตนายกรัฐมนตรีอดีตผบ.ทบ.เดินทางมาพบ พลเอกอภิรัชต์ คงสมพงษ์ที่เปรียบเหมือนหลานชายเพราะพลเอกชวลิตเป็นเพื่อนร่วมรุ่นจปรหนึ่งรุ่นเดียวกับพลเอกสุนทรคงสมพงษ์บิดาพลเอกอภิรัชต์ ซึ่งวันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายของพลเอกอภิรัชต์ในตำแหน่งผบ.ทบ.ก่อนส่งมอบหน้าที่ให้พันพลเอกณัฐพันธ์จิตแก้วแท้ เอ่อ ก็มาเที่ยวนะมา โอเคทำนัดและแก้ปัญหาแหล่งน้ำในหลวงสั่งให้สำรวจที่ดินทรัพย์สินพระราชทานสร้างแหล่งน้ำช่วยประชาชน คุกห้าสิบปีผู้สมัครเสรีรวมไทยร่วมชาวจีนส่งรับลอกส่งไอ ดูข่าวหน้าหนึ่งครับขุนคลังสยบ ลือไม่ใช่ขุนคลังอ่ะขุนคลังแต่ บิ๊กตู่สยบลือดึงเพื่อไทยร่วมรัฐบาลฮะ ไม่ใช่ประสงค์อาคมไกรฤทธิ์ ชี้หลายคนพร้อมกับเก้าอี้เดียว บิ๊กป้อมแฮงปัดรัฐบาลแห่งชาติ ปลัดชิ่งโต้ลือสองปอตั้งพรรคสำรอง เพื่อไทยเคาะกรรมการบริหารพรรคใหม่หนึ่งตุลาคม แย้มสัดส่วนอีสานเพิ่มขึ้นมากไร้สัญญาณหญิงอ้อลงนำทัพ ประเสริฐ จันทรลวงทอง พร้อมนั่งเลขาธิการพรรค สินแส ชี้โลโก้ใหม่เพื่อไทยมั่นคงขึ้นนะครับ ชวนยันดึงยติกลับมาได้หนุน นำผลกรรมาธิการศึกษารัฐธรรมนูญขึ้นโต๊ะครับสส ก้าวไกลโต้โหวตสวนมติ บอร์ด อี วี ป่วนไร้ประธาน คนไทยฮิต ดื่มกาแฟที่บ้านนะฮะ อันนี้อะไร หรือรีสอร์ทนายนิพนธ์จำนงสิริศักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่ง และนาย เทวินมีทรัพย์หัวหน้าอุทยานเขื่อนเขาแหลมนะฮะเขาแหลมเดินทางมาติดป้ายประกาศให้รื้อถอนรีสอร์ทพัสสาพาธามอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีที่ ลุกพื้นที่นะฮะลุกพื้นที่ ภายในเจ็ดวัน มาดูม็อบสิบสี่ตุลาคมครับบิ๊กตู่ยืนยันดูแลม็อบตามกฎหมายลั่นไม่ใช่รัฐบาลอ่อนแอ ชายชุดดำดักเอกชัยหน้าบ้านนะครับ ตำรวจ เผยกลุ่มไม่พอใจนายเอกชัย เอกชัยแจ้งความถูกคุกคาม แกนนำม็อบพบอัยการคดีชุมนุมนะฮะ นักศึกษาศิลปากรทวงหาหมุดหมุดคณะราษฎรที่หายครับ กรมศิลป์ถามเขตปม อนุสาวรีย์ เขาบอกว่าอะไร นายสถาพรนี่เป็น เป็นแกนนำนิสิตนะฮะ อ๋อไม่ใช่ รับหนังสือไว้แล้วแต่ไม่รับพวงหรีดโดยระบุว่าไม่เกี่ยวข้องกับทางราชการ นักศึกษาจึงวางพวงหรีด นายสถาพรกล่าวว่าตนจะนำหนังสือดังกล่าวไปมอบให้อธิบดีกรมศิลปากรต่อไป แต่จะดำเนินการในส่วนที่มีบทบาทหน้าที่ศิลปากรก็นั้นหมุดคณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมศิลปากร ส่วนอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญกรมศิลปากร ได้ทำเรื่องไปยังเขตและจะดำเนินการในส่วนเกี่ยวข้องต่อไป ตัวแทนนักศึกษากล่าวว่าที่พวกตนมาในนามประชาคมศิลปากร เสรีเพื่อประชาธิปไตยอาจไม่ได้กล่าวว่าชาวศิลปากรทั้งหมดมีแนวคิดเดียวกับตนแต่อย่างไรก็ตามในฐานะที่เป็นนักศึกษาคณะโบราณคดีศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมขอแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เรียกร้องให้ กรมศิลปากรทำงานอย่างมีมาตรฐานเดียวกันไม่ใช่ดำเนินการอย่างรวดเร็วขณะที่ อีกอย่างหนึ่งทำเป็นทองไม่รู้ร้อนนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีชายผมเกรียนสองคนคล้ายเจ้าหน้าที่ไม่ได้แต่งตัวเครื่องแบบเข้ามาถ่ายภาพบริเวณ มหาวิทยาลัยศิลปากรฝั่งประตูทางเข้าคณะจิตรกรรมและสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเรื่องการวางพวงหรีด เจ้าหน้าที่แจ้งว่าม็อบไปแล้วและเขาไม่ได้วางในมหาวิทยาลัยจากนั้นชายสองคนได้ไปสมทบตำรวจหญิง ในเครื่องแบบอีกสองนายที่นั่งดื่มกาแฟอยู่ลาน ลานศาสตราจารย์ศิลป์ในขณะที่นักศึกษา หญิงหนึ่งราย ประชาคมศิลปากรเพื่อประชาธิปไตยกำลังให้สัมภาษณ์ ประชาประชาคมศิลปากรโทษฮะ จ่อยื่นสภาครับจ่อยื่นสภารุ่นใหม่นนทบุรีแจ้งความ สื่อ ผู้กำกับนนท์แจงปม เอ่อ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับนี่เป็นแบนสารพิษ สั่งรื้อรีสอร์ทอดีตพลตรีหญิง ดี เอส ไอ ลุยสอบศรีพันวาสัปดาห์หน้าครับ หน้าแปดปิดจ็อบ เอ็กซ์โป คนสมัครนับแสนนะครับรับต่างชาติเตรียมรับต่างชาตินะครับ อนุชาปลุกกทบอุ้มเศรษฐกิจชุมชนโคราชน้ำป่าท่วมถนน King Power เพิ่ม ช็อปชิมแชร์ธุรกิจครึ่งปีหลังรางน้ำมหานครระ ระดมร้านค้าร้านอาหารปั๊มรายได้นะครับ อันนี้น้ำป่าที่สีคิ้วนะครับสีคิ้ว อันนี้ปรับเกณฑ์จ่ายเบี้ยชราพิการเริ่มตุลาคมนี้ครับ วิษณุหารือพัฒนาส่งออกสินค้าฮาลาลสบคครูจุ๋มสิบเก้าปีโอ้ลินหุ้ยมาอยู่นี่สิบเก้าปีเหรอ แป๊บเดียวนะครับ ที่เชียงใหม่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับกงสุลจีนฉลองสิบเก้าปีลินหุ้ย โอ้โหมาอยู่นานมาก ครูจุ๋มฮะครูจุ๋มนี่ขึ้น แฮชแท็ก Twitter เลยนะครับครูพี่เลี้ยงโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะฮะทำร้ายอนุบาลหลายคน เอ่อมีอีกครูจุ๋มใช้น้ำยาดม ป้ายตาเด็กตำรวจยึดเซิร์ฟเวอร์วงจรปิด ครูฟิลิปปินส์ทำร้ายมอบตัวโอ้โห นี่บางทีมันต้องสั่งปิดโรงเรียนไปเลยมั้งเนี่ยหรือว่ายังไง หรือยังไงครับเนี่ย มันมันเป็นโรงเรียนหรือมันเป็นอะไรเนี่ย แม่ลูกเผยผวาก้าวร้าว ครูสั่ง ครูสั่งสควอตจำร้อยครั้งอ่ะนี่ที่โรงเรียนสามโคกปทุมธานี อะไรของเขากันเนี่ยพวกโรงเรียนอันนี้ โอ้โห นี่ฮะ กลุ่มนักเรียนร้อยคน ผู้ปกครองนักเรียนร้อยคนรวมตัวเรียกร้องให้เปิดวงจรปิดทุกห้อง โอ้ ไม่ครูไม่มีใบประกอบวิชาชีพด้วยนะฮะ ไร้ใบอนุญาตในการทำงานเบื้องต้นเข้าตรวจสอบพบครูต่างชาติ เจ็ดสิบหก คนลดจ้างไปแล้วคงเหลือ เจ็ดสิบสี่ คนเป็นฟิลิปปินส์ หกสิบห้า ที่เหลือเป็นเกาหลีใต้ รัสเซีย ไอร์แลนด์ ปากีสถานนะฮะ โอ้โห พระเจ้า กระทรวงศึกษาว่าไงฮะ แชร์ทรัมป์เรื่องภาษีย้อนหลัง สิบห้า ปี หุ่นยนต์ เอ ไอ อาร์กริโกคิม พนักงานเสิร์ฟในอาหารร้านอาหารที่โซลนะฮะ อันนี้อนาคตไกล น้องโปเช่ หน้าตาน่ารักเลยฮะ จิรัตน์สุทธิวัฒนโรจน์ หนูน้อยหัวใจสปอร์ตวัยหกขวบ เปลี่ยนบทบาทจากเล่นฮอกกี้มาสร้าง เหรียญเงินเหรียญทองแดงจากการว่ายน้ำเยาวชน และเหรียญทองไปไหนอ่ะ โอเค อันนี้อะไร สูงวัย สี่จุดศูนย์ ปักหมุดวัฒนธรรม เช็คอินชุมชน ท่องเที่ยวยั่งยืน อันนี้ดีมากเลยครับ อันนี้ที่ไหน จังหวัดสุโขทัยครับ ท่องเที่ยวยั่งยืนนะฮะ ประคองสายจันทร์ ผู้จัดการอพทสี่ท่านนี้เคยมานั่งเรียนหนังสือกับผม ที่จังหวัดเลย เขาดูแลพื้นที่คีรีมาศสุโขทัยนะครับ ไฮไลท์โปรโมทวัดเชิงคีรี หลวงพ่อโตนะครับ หยอดน้ำตาลปึกบ้านป้าทองสุข เออ น่าไปเที่ยวนะ สูงวัยสายมู อันนี้ที่ไหน ปรับเข็นทิศเส้นทางท่องเที่ยว อันนี้เส้นทางโคราช บุรีรัมย์นะฮะ อีสาน เอ็กซ์คลูซีฟ โอเคครับ ท่องเที่ยวชุมชน ชวนไปเที่ยวกันครับ เรามีหน้าปรับตัวรับมือโควิด มานวัตกรรมบอช ที่เชียงใหม่แล้วเนี่ย อันนี้วิกฤตรัฐธรรมวิกฤตรัฐธรรมนูญและวิกฤตศรัทธาในฐานะวิกฤตการเมืองนะครับ อาจารย์พิษเขียน อาจารย์โคทมอาริยาที่ปรึกษาสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติวิธีมหาวิทยาลัยมหิดลสำหรับข้อเสนอที่จะเป็นประโยชน์ เรามีการตั้งกรรมาธิการไปศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญขอให้กรรมาธิการทำให้ความกระจ่างเหตุผลว่ากลัวอะไรในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ขอเหตุผลที่ชัดเจนเพื่อให้ฝ่ายที่ขอแก้ไขไปรับประกันว่าสิ่งที่กลัวจะไม่เกิดขึ้น ถ่วงเวลารัฐธรรมนูญฮะปฏิบัติการหักดิบของสวบวกกับพลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาลโดยใช้ยุทธวิธีตั้งกรรมาธิการ สี่สิบห้า คนไปศึกษา ร่างญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับก่อนรับหลักการ สามสิบ วัน กลายเป็นเผด็จการรัฐสภาหรือไม่ เอ่อแซน ดายานางเอกที่อายุน้อยที่สุดครับ เบื้องหลังติแต่งงาน ก้อยตูน เอ่อนายกพัทยาเตรียมจัดงาน film festival พัทยายกระดับกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ หน้าสิบแปดตั้งทีมช่วยโรงเรียนเอกชนทั่วประเทศ ฝันของนักศึกษาการทูตพ่วงไหลการเที่ยวต่างประเทศนะฮะ อ๋อนี่สถาบันการทูต ต่างประเทศมหาวิทยาลัยรังสิต เกษียณแล้วอย่าเพิ่งตาย ตำราศูนย์ภัยไทย เก้าสิบเก้ามโนกรรมมาตรฐานใหม่ปีหกสามท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อยุธยาแนวใหม่หลังภาวะโควิด สิบเก้า ต่อจากเมื่อวานนี้อันนี้ดีนะครับ ถ้าให้ดีก็เที่ยวกับมติชนเลยฮะ อ้าวอาจารย์ ปรีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดี พิษภูมิวิถีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลตอนแรกผมเข้าใจว่าท่านอยู่ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับอยู่มหิดลนะฮะ งาน Book Rising นะครับแฟนรายการครับสำหรับพิมพ์มติชนยกกำลังพลรวม อ่าวันที่สามสิบ วันที่สามสิบก็พรุ่งนี้นะครับถึงสิบเอ็ดตุลาคมนะครับไปกันได้นะครับแฟนรายการครับ ไปอ่านหนังสือการเมือง ประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมนะครับเป็นการเข้มข้นในและต่างประเทศนะฮะ นอกจากของมติชนก็มีที่อื่นอีกครับนี่ฮะ ภาพลิงนั่งอ่านนั่งนี้ก็น่ารักดี โอเคนะครับ ก็ดีใจได้อ่านหนังสือมติชนให้กับทุกท่านหนังสือพิมพ์มติชนให้กับทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณมติชนแล้วก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ สวัสดี